โลกของเราก้าวสู่ยุคสมัยใช้สอยพลังงานต้องการประหยัด พลังงานนบีจำกัดจัดการได้ดีก็มีเพียงพอ ความรู้ความเข้าใจพลังงานหนึ่งในบริการของอสพน นำความรู้สู่ชุมชนเป็นต่อต่อเชื่อมกระทรวงพลังงานกับชุมชน
เดือนละห้าหมื่นค่ะ หน้าหนาวน่ะจะได้
หน้าหนาวประมาณสามเดือนสี่เดือน
ใช่ แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะสองหมื่นสองหมื่นกว่าขึ้นไป
ครับ
แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะจะอยู่ที่ห้าหมื่นขึ้นไปค่ะ เพราะว่าอากาศมันได้แล้วก็ผลผลิตเราออกเยอะมากกับสมาชิกเอามาส่งนี่เยอะมากค่ะแต่ละรอบสมาชิกแต่ละรอบจะมาส่ง
ครับ
แต่ละคนบางคนอยู่ไกลจะมาส่งประมาณหนึ่งร้อยกิโล ค่ะ เพื่อให้ตัวเองไม่ขาดทุนมากเกินไป
อาสาสมัครพลังงานชุมชนพวกเราทุกคน
อันนี้วันนี้ สมาชิกเครือข่ายเรานำผักมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์
สวัสดีครับ
อันนี้มาจากที่ไหนคะ
จากอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองบ้านอะไรนะพี่
บ้านโนนชัย
โนนชัยตำบล
เขตติดต่อ สาสขัน โนนชัย ตำบลขมิ้น
ตำบลขมิ้น
กระทรวงพลังงาน
อ่าวันแมคโครนี่จะส่งอ่าทุกวันอังคารกับวันพุธ ส่วนท็อปจะส่งทุกวันเสาร์ค่ะ อาทิตย์หนึ่งสามครั้ง
อาสาสมัครพลังงานชุมชนพวกเราทุกคนต่างสวมวิญญาณนำความรู้รอบด้านพลังงานมาสู่ชาวบ้านสู่ชาวไทยทุกทุกคนเพื่อประหยัดรักสิ่งแวดล้อมใช้อย่างคุ้มค่าสมเหตุสมผล ถนอมนำพลังงานให้ลุกโชนสู่อนาคตยาวไกลกับกระทรวงพลังงานอสพน อาสาพลังงานชุมชนอาสาสมัครทุกคนขอบำเพ็ญตน เพื่อชุมชนพลังงาน
พัฒนาพลังงานยั่งยืนเย้
ถ้าสามข้อเลยพี่ที่ที่คิดตกผลึกเลยว่าทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปันบุญเนี่ยยั่งยืนมาจนวันนี้ครับ
เอ่อ ถ้าเอาเรื่องกลุ่มก่อนเลยก็คือ คืออุดมการณ์ค่ะ คือการยืนหยัดในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าจะแก้ปัญหาให้คนในชุมชน คือเจออุปสรรคอะไร ก็ไม่ได้ท้อถอย เราเจอปัญหามากเลยนะ กว่าจะผ่านมาวันนี้ได้อะ มันจึงเป็นเรื่องของอุดมการณ์เลยทีเดียว อันที่หนึ่ง อันที่สองคือ สิ่งที่มาหนุนเสริมก็คือปัจจัย ก็คือเรื่อง เอ่อ เราทำเรื่องเกษตร สิ่งที่จำเป็นก็คือน้ำ อย่างบอกนั่นแหละ ถ้าไม่มีน้ำไม่มีทางที่เราจะทำเกษตรได้ อันนี้เป็น หัวใจเลยค่ะ ต่อให้เรามีที่ดินมันก็ไม่สามารถโตได้ในความแห้งแล้ง อยู่แล้วนะคะ อันที่สามก็คือ รายได้ที่มันเกิดจาก การ การที่เรารวมกลุ่มแล้วก็ ผลิตสินค้าขาย
เพื่อพลังงานอาสาสมัครพลังงานชุมชนพวกเราทุกคนต่างสวมวิญญาณนำความรู้รอบด้านพลังงานมาสู่ชาวบ้านสู่ชาวไทยทุกทุกคนเพื่อประหยัดรักสิ่งแวดล้อมใช้อย่างคุ้มค่าสมเหตุสมผล ถนอมนำพลังงานให้ลุกโชนสู่อนาคตยาวไกลกับกระทรวงพลังงาน
ทุกคนน่ะ เอ่อ มีส่วนมาสนับสนุนให้เกิดตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เราโตไม่ได้ด้วยตัวเราเอง ถ้าไม่มีหน่วยงานอย่างสสช.หรือว่าพลังงานเนี่ยมาช่วยเราเรื่องระบบน้ำ แล้วก็เรายังได้ตู้อบอีก อันเนี้ย มันจะทำให้เราต่อยอดขึ้นไปได้อีก คือ อย่าง อย่างตัวพี่เองเนี่ย ไม่คิดว่าจะหยุดพัฒนา ตราบใดที่ยังทำงานอยู่ตรงนี้ ก็อยากต่อยอดไปเรื่อยๆ เพื่อที่อะไร เพื่อจะช่วยคนได้เยอะขึ้น เมื่อไหร่ที่เราโตขึ้น เราจะมองเห็นคนที่อยู่ข้างล่างเยอะขึ้น เราจะช่วยเหลือเขาได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเราเองน่ะยัง ยังไปไม่ได้ ยังโตไม่ได้ พัฒนาไม่ได้ เราก็ช่วยคนอื่นไม่ได้
พลังงานให้ลุกโชนสู่อนาคตยาวไกลกับกระทรวงพลังงานอสพน อาสาพลังงานชุมชนอาสาสมัครทุกคน ขอบำเพ็ญตน